อ่ะสวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรามาดูข้อสอบ น่าจะเป็นข้อสอบที่ยากที่สุดแล้วล่ะ ของวิชาวิทยาการคำนวณ คือการอ่านโปรแกรมการคำนวณเนาะนักเรียนมองเห็นใช่ไหมครับ เห็นอยู่เนาะโอเค วันนี้เรามาดูโจทย์ข้อนี้ครับ พิจารณาโปรแกรมต่อไปนี้ โปรแกรมต่อไปนี้ ก็คือฟังก์ชันทั้งหมดในเนี้ย มันคือการรันโปรแกรมชนิดหนึ่งนั่นเองนะครับ โจทย์บอกว่า ถ้าข้อมูลนำเข้ามีค่ามีค่าเท่ากับ สิบ สิบ นะนำเข้า มี สองประเด็นนะครับ หนึ่ง คือนำเข้า เมื่อนำเข้าแล้วมีค่าเท่ากับ สิบ ผลลัพธ์ที่ได้จากการรันโปรแกรมจะแสดงค่า true ประเด็นที่สามแล้วนะครับนำเข้าเท่ากับ สิบ แสดงค่า true เมื่อรันเสร็จ ทางออกทางหน้าจอทั้งทั้งหมดกี่ครั้ง แสดงว่าแสดงค่า true ตัวนี้แหละครับ แสดงออกทางหน้าจอทั้งหมดกี่ครั้งนะครับ ออกทางหน้าจอทั้งหมดกี่ครั้ง ข้อหนึ่งบอกหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง วิธีการดูก็ต้องกลับไปดูเงื่อนไขของโปรแกรมข้างบนนี่ครับ เป็นภาษาอังกฤษนะนะครับ ตั้งใจดูดีๆ def บรรทัดแรกเลย def my function n นะครับ เราก็ต้องไปดูก่อน n คืออะไร n เขาบอกว่าข้างล่าง n คือ input input แปลว่า
นำเข้า
นำเข้าถูกต้องครับ input แปลว่านำเข้า เราได้จุดที่หนึ่งแล้วใช่ไหมครับ มีค่าเท่ากับ สิบ แสดงว่า input ตัวนี้มีค่าเท่ากับ สิบ นั่นเอง ผลลัพธ์ที่ได้จากการรันโปรแกรมจะแสดงค่า true ออกทางหน้าจอกี่ครั้ง มาดูเงื่อนไขครับ แสดงว่า n เท่ากับ สิบ เนาะ i เท่ากับ หนึ่ง n เท่ากับเท่าไหร่ครับ สิบ โจทย์กำหนดให้ i เท่ากับ หนึ่ง y วงเล็บ i อันนี้เครื่องหมายอะไรครับ อันนี้เครื่องหมายอะไรครับ เครื่องหมายน้อยกว่า น้อยกว่า n i น้อยกว่า n เมื่อกี้เรารู้เรารู้แล้วว่า n เท่าไหร่ครับ n คือเท่าไหร่ สิบ i น้อยกว่า n i เขากำหนดค่าตัวแรกเลย เท่ากับ หนึ่ง แสดงว่าเริ่มต้น i จะเท่ากับ หนึ่ง n เท่ากับ สิบ นะครับ บรรทัดต่อไปครับ บรรทัดต่อไป if i percent two เท่ากับเท่ากับศูนย์ มันหมายความว่าอะไร หมายความว่าอะไร i หารสองเปอร์เซ็นต์ก็คือหารนั่นเอง i หารสองเท่ากับศูนย์จริงหรือไม่ เท่ากับเท่ากับหมายความว่าจริง จริง i หารสองเท่ากับศูนย์จริงหรือไม่ ถ้าจริงไปต่อครับ ถ้าจริงไปต่อ print true ก็คือแสดงออกมาเป็น true แสดงสัญลักษณ์ true ออกมานะครับ i หารสองเท่ากับศูนย์จริงหรือไม่ แสดงว่าหารสองนี่เลขอะไร เลขอะไรหารสองแล้วลงลงลงตัวศูนย์ก็คือลงตัวถูกไหมครับ เออ i หารสองแล้วลงตัวเป็นเลข เป็นเลขคู่ เออ เนาะเราเราก็ประมาณตรรกะเอาว่ามันคือเลขคู่นั่นเอง มันหารสองแล้วลงตัว เดี๋ยวครูลบตัวนี้ออกก่อน อ่ะโอเค เสร็จแล้วเมื่อแสดง true เสร็จแล้วนะครับ ถ้าหารสองลงตัวจริงแสดงออกเป็น true ถ้าไม่จริง ไม่แสดง true ไม่จริงคือไม่แสดงนะครับ จริงคือแสดงนะครับ ต่อไป ไปต่อครับ ไปต่อก็คือถ้า i บวกหนึ่ง i บวกหนึ่งหมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้ายังไม่ถึงสิบ i ตัวนั้นยังไม่ถึงสิบให้บวกทีละหนึ่งไปเรื่อยๆ แล้ววนกลับวนลูปกลับไปเริ่มโปรแกรมใหม่นะครับ บวกหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า n เท่ากับหรือมากกว่าสิบนั่นเองนะครับ เพราะว่าอันนี้เครื่องหมายน้อยกว่าแสดงว่า n ต้องเท่ากับหรือว่ามากกว่าสิบมันถึงจะหยุดการทำงานนะครับอ่ะมาลองทดสอบกันว่าเราจะเริ่มต้นยังไงอ่ะครูลบออกก่อนนะตรงนี้มีใครไม่เข้าใจมีไหม เข้าใจทุกคนเนาะนะครับ มันก็คืออัลกอริทึมที่เคยเรียนนั่นแหละนะครับ บรรทัดแรกบอก i เท่ากับหนึ่ง i เท่ากับหนึ่งนะครับ n เท่ากับสิบ i น้อยกว่า n จริงหรือไม่หนึ่งน้อยกว่าสิบไหม จริง ไปต่อครับ i หารสองแล้วลงตัวหนึ่งหารสองลงตัวไหม หนึ่งหารสองลงตัวไหม ไม่ลงตัว แสดงว่าแสดงค่า true ไหม ไม่ เสร็จแล้ว i บวกหนึ่ง i บรรทัดแรกเราเป็นหนึ่งใช่ไหมครับหนึ่งบวกกับหนึ่งเป็น เป็นสองตอนนี้ i เปลี่ยนเป็นสองวนกลับมาใหม่สองน้อยกว่าสิบหรือไม่สองน้อยกว่าสิบก็ไปต่อครับสองหารสองลงตัวไหมครับ ลงตัว ถ้าสองหารสองลงตัวแสดง true ไหมครับ แสดง true นะครับหนึ่งแสดงไหมเมื่อกี้นี้โทษทีหนึ่งแสดงไหมไม่แสดงสองหารสองแล้วลงตัว เขาถามว่ากี่ครั้งเนาะเขาไม่ถามว่าเลขอะไรบ้างเขาถามว่าแสดง true กี่ครั้งนะครับอ้าวหารลงตัวแสดงว่าแสดง true ถูกไหมครับอ่าสองแสดง true เสร็จแล้วเอาไปบวกอะไร เอาไปบวกหนึ่งถูกต้องกลาย i กลายเป็นสามครูลบตัวนี้ออกก่อนนะนักเรียนงง i กลายเป็นสาม สามน้อยกว่าสิบหรือยัง น้อยกว่าสิบอยู่ใช่ไหมครับสามน้อยกว่าสิบอยู่ i เป็นสาม สามหารสองลงตัวหรือไม่ ไม่ลงตัว แสดง true ไหม ไม่แสดงแสดงว่าสามไม่แสดง ต่อไปเลขอะไรครับ ต่อไปเลขสี่ i เท่ากับสี่ สี่น้อยกว่าสิบไหมสี่น้อยกว่าสิบอยู่ก็ต้องคิดต่อครับ i หารสองลงตัวไหมสี่หารสองลงตัวไหม ลงตัวลงตัวก็ถูก แสดง true ไหมหารสองลงตัว แสดง true บวกอีกหนึ่งเป็นห้าโอเคครับ ไปเรื่อยๆอย่างนี้นักเรียนอาจจะต้องมีกระดาษทดหน่อยหรือว่าเขียนลงไปที่ข้อสอบเลยเมื่อกี้สี่แสดงไหมครับ แสดงครูติ๊กถูกไว้ก่อนนะต่อไปห้าใช่ไหมครับห้าหาห้าน้อยกว่าสิบไหม น้อยกว่าไปต่อ i หารสองลงตัวไหมห้าหารสองลงตัวไหม i เท่าไหร่ i คือห้าหารสองลงตัวไหม ไม่ลงตัว แสดง true ไหมครับ ไม่แสดงแสดงว่าห้าไม่แสดงห้าบวกไปอีกหนึ่งห้าบวกไปอีกหนึ่งเป็นหก i เป็นหกแล้วตอนนี้หกน้อยกว่าสิบไหมหกยังน้อยกว่าสิบอยู่ใช่ไหมครับไปต่อ i หารสองลงตัวไหมหกหารสองลงตัวไหมครับ ลงตัว แสดง true ไหม แสดง true หกไปบวกกับอีกหนึ่งเป็นเจ็ดหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด คิดต่อเลย เจ็ดน้อยกว่าสิบไหม
น้อยกว่าครับ
น้อยกว่า i หารสองลงตัวหรือไม่
ไม่ครับ
เจ็ดหารสองลงตัวไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่ลงตัว แสดง true ไหม
ไม่ครับ
ไม่แสดงนะครับ เจ็ดก็ไม่แสดง ต่อไป แปดครับ แปดน้อยกว่าสิบหรือไม่ แปดน้อยกว่าสิบไหม
น้อยกว่าครับ
อ๋อน้อยกว่า i มีค่าเท่ากับ
แปดครับ
หารสองลงตัวไหม
หารลงครับ
หารสองลงตัว แสดง true ไหมครับ
แสดงครับ
แสดง true อ่าแปดแสดงครับ ต่อไป เก้า อ่ะ ต่อไป i เป็น
เก้าครับ
เก้า i เป็น เก้า เก้า น้อยกว่าสิบไหม
น้อยกว่าครับ
น้อยกว่าไปต่อครับ i หารสองลงตัวไหม
ลงตัวไม่ครับ
เก้าหารสองลงตัวไหม
ไม่ครับ
ไม่ print true แสดง true ไหม
ไม่ครับ
ไม่แสดง เก้าไม่แสดง ต่อไป สิบ สิบ บวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่ครับ เก้าบวกหนึ่งเป็น สิบ สิบน้อยกว่าสิบไหม
ไม่ครับ
ไม่ แสดงว่ามันเท่ากับแสดงว่าสิบไม่แสดง อ่า พอไล่ลำดับถูกใช่ไหมครับ อ่า นับครับ แสดง true กี่ครั้ง
สี่ครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ คำตอบคือ สี่ครั้ง มาดูคำตอบข้างล่างมีไหม คำตอบข้างล่างมีไหมสี่
มีครับ
มี ข้อนี้ก็ตอบ สี่ โอเค อ่ะ โจทย์ของเราวันนี้ กำหนดให้นำเข้า เรียนไปทำต่อนะครับ สิบไม่เอาครับ กำหนด